ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อชื่อเดิมเอ่อวาสนามะวาสนานาเมืองรักเจ้าค่ะ แล้วก็ชื่อใหม่ชยาชนนาเมืองรักเจ้าค่ะ
มีคำถามว่าอะไร
จะมาสื่อถึงแม่ค่ะที่เสียไป
คุณแม่ชื่ออะไร
นางบนนาเมืองรักค่ะ
นางบุญนาเมืองรัก ตายไปกี่ปีแล้ว
เจ็ดปีแล้วเจ้าค่ะ
เจ็ดปีแล้ว ตายไปตอนอายุ
แปดสิบหกเจ้าค่ะ
ท่านเทวดาอยากจะถามถึงแม่ว่าตอนนี้อยู่สุขอยู่ทุกข์อย่างไรเกิดหรือยังชื่อนางบน นาเมืองรัก
ชื่อนางบนใช่ไหมท่าน
นางบน
แต่ตอนอายุเท่าไหร่หนอ
แปดสิบหกปี
ตายไปกี่ปีแล้วครับ
เจ็ดปี
ตายในโรคอะไรเอ่ย
ชราเจ้าค่ะ
ชรา
ตายในโรคชราใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ทำบุญบ้างไหมเล่าแล
ทำบ้างตามโอกาสเจ้าค่ะ
ทำอาชีพอะไรเอ่ย
ต่าง
ทำนาเจ้าค่ะ
ยังไม่ไปไหนสิท่านเอ๋ย อันมนุษย์นี่เลยแหละหนอ ด้วยบุญไม่มีนำทางพอ ชีวิตหนอจึงวนเวียนแหละท่านแล หลังความตายก็ยังใสยังซอกอยู่ ยังให้รู้เวียนวนนั่นแหละหนอ ด้วยจิตมันมืดบอดตาบอดกันแหละพอ หนทางหนอนำทางไม่มีกันนั่นแหละ
ทำบุญตามภาษาแต่ไม่มีธรรมะเข้าสู่ใจใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย อันมนุษย์ยากเลยนั่นแหละนะ กว่าจะรู้หนทางนี่แหละครับธรรมะหนาเข้าแทรกใจบ้างไหมไม่มี
อ้าวจะช่วยแม่อย่างไรได้บ้าง
อยากให้ลูกไปเกิดเอ่ออยากให้แม่ไปเกิดเจ้าค่ะ
อยากให้แม่ไปเกิดแล้ว
ให้ไปเกิดใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ดีกว่ากันนั่นแหละนะ ดีกว่ามาก่อแก่อยู่กับลูกเต้าค่ะ วนเวียนหนาไม่รู้จบไม่รู้สิ้นกันนั่นเอ๋ย
ต้องทำอย่างไรบ้าง
ถ้าเช่นนั้นท่านเอ๋ย ลูกควรบวชเลยนั่นแหละนะ ให้แม่สักหกสิบวันได้ไหมเล่าครา
พร้อมเลยเจ้าค่ะพรุ่งนี้เจ้าค่ะ
พร้อมพื้นที่เลย
ถ้าเช่นนั้นท่านเอ๋ย ให้นำบายสีมาด้วยเลยแหละนะ แม่จะได้ขอขมาต่อพระรัตนตรัยค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวหนาชาติต่อไปจะได้มีคนมีธรรมะแล
อ้าว ต้องการอะไรอีกนาง
ชุดขาวหนึ่งชุดท่านเอ๋ย
บน
หนังสือสวดมนต์หนึ่งเล่มนั่นแหละนะผ้าไตรยังไม่ต้องก็ได้ครับนางนั่นหนาพึงอยากสวดมนต์ให้มากนั่นแหละ
อ่านางสือสวดมนต์
สังฆทานหนึ่งชุดท่านเอ๋ย ปล่อยสัตว์ให้ลอยเลยนั่นแหละนะ สักห้าสิบตัวได้ไหมเล่าครับ
ได้เจ้าค่ะ
ได้เลย
แค่นี้นะพาแม่ทำให้ดีนั่นแหละเอ๋ย
แล้วใครเขียนไว้ว่าแนะนำทำแท้งสองคนคือใคร
เอ
ตัวเองเหร่อ
อ คือ
ยังไม่ถามยังไม่
ลูกลูกสะใภ้ค่ะ ลูกสะใภ้เขาทำแท้งแล้วทีนี้ รับรู้เจ้าค่ะ
รับรู้ตกลงจะเคลียร์เปล่า
เคลียร์เลยเจ้าค่ะ
ท่านเทวดา เป็นแม่สามี พูดง่ายลูกสะใภ้มาปรึกษา
เจ้าค่ะ คนหนึ่งแพทย์ให้เอาออกเจ้าค่ะ อีกคนหนึ่งเขาโทรมาแต่เราก็ไม่สามารถที่จะนี่เขาได้ เขาออก
เอาเป็นว่าไปรับรู้ทั้งสองกรณีนี้แล้วกัน
เขาหย่ากันเจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
แล้วจึงทำให้เด็กทั้งสองคนต้องจากโลกนี้ไป
เจ้าค่ะ
ท่านเทวดาเด็กยังตามอยู่บ้างหรือเปล่า
มีแนะนำใช่ไหมท่าน
สองคน
ไม่ยากกันนั่นแหละนะมีส่วนเกี่ยวข้องนั่นแหละครับเด็กจะไปไหนหนาพลังงานชี้ทางมานั่นไง
อ้าวต้องการจะให้ไปเกิดแยกย้ายกันเลยใช่ไหม
เจ้าค่ะ อยากให้ไปเกิดค่ะให้หลานไปเกิด
อ้าวท่านเทวดาจะทำอย่างไรได้บ้าง
เด็กสองคนใช่ไหมท่าน
ใช่เลย
ให้รู้ทางนั่นแหละนะรักษาศีลภาวนาทำกันได้ไหมหนาแหละท่านเอ๋ย
ทำได้เจ้าค่ะ
ทำได้เลย
เด็กสองคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
สามสิบวันนั่นแหละหนอนี่หนทางสู่สวรรค์นั่นแหละครับทำได้ไหมเล่าหนาแหละท่านเอ๋ย
ทำได้เลยพร้อมกันไปเลยเก้าสิบวัน
เจ้าค่ะ
เด็กชื่ออะไรต้องการอะไรบ้าง
ชายหรือหญิงกันเล่าเอ๋ย
ไม่ทราบเจ้าค่ะ แต่คนแรกน่าจะเป็นชาย
ไม่ทราบเลย
คนแรก
ครับหลวงตา
ชาย
ชายทั้งคู่เลย
โอ
สองชาย
้หลานย่า
ตามติดไหม
ติดหลวงตา
ตามติด
ติดมั่งไม่ติดมั่ง
เออ
ถ้าไม่ติดหนูก็ตังเมติด
ไม่ เอาเป็นว่าสองชายตามบ้างไม่ตามบ้างตามนี้
ครับ
เมยไม่ได้ส่งผลอะไรนักหนา
ตังเมอ่ะหลวงตารู้จักตังเมไหมอ่ะ
ตังเมก็เหนียวเหนียวติดมือเหรอ
ได้ครับ
ตามไปเรื่อยอ้าว
ครับ
ณเวลานี้เขาจะให้ไปเกิดแล้วชื่ออะไรบ้าง
ครับ ชื่ออะไรครับหลวงตาชื่อกุ้งกับชื่อปลาก็ได้ครับ
ใช่แล้ว ปูปลา
กุ้งปลา
กุ้งกับปลา
ครับปูไม่เอาหายขา
โอเค กุ้งปลากินอะไร
กินเหรอครับกินบุฟเฟ่
จะ บุฟเฟ่
กินได้ทุกอย่างนึกที่ขวางหน้า
โอเคขี้เกียจคิดละอ้าว
ครับ
เสื้อผ้าใส่ไหม
เอาครับ
เอาอะไร
เอาชุดเด็กนักเรียน
สองชุดนักเรียน
ไปโรงเรียนดีกว่า อยู่บ้านมันเหงาหลวงตา
เอาไปเรียนหนังสือดีกว่า
ครับเพื่อนเยอะด้วย
อ่า
ไปตบหัวเพื่อนด้วย
จัดได้ใช่ไหม จัดได้ใช่ไหม
จัดได้เจ้าค่ะ
จัดได้ปล่อยสัตว์หรือเปล่า
ไปครับ
ว่ามา
ไปกบสองตัวปลาไหลสิบตัวพอแล้วหลวงตา
กบสองไหลสิบ
ครับ
เรียบร้อยสังฆทาน
สังฆทานสองชุดครับ
ไหวไม่ไหว
ไว้เจ้าค่ะ
ไหวพร้อมไปเลยรวบเดียวเก้าสิบวัน
หลวงตาขอลูกบอลลูกหนึ่งก็ได้ครับ
หนึ่งลูกบอลได้ไหม
ได้เจ้าค่ะ
เตะอัดเพื่อนเลย
โอเคได้ทุกอย่าง
แล้วเวลาย่าไปทำบุญได้ไปกับย่าไหม
ไม่ไปหรอก
เออไม่ไปเหรอ
โอ้จะตายแล้วได้ไปทำไม
อืมเหรอ
เออเหรอ
<chuckles>
อืม
ไม่เชียร์ยังแบบว่า
จะมาชวนไปอีก จะฆ่าอยู่แล้วจะมาชวนไปทำบุญ
เออเขาสำนึกผิดแล้วไงคนเรามันก็ต้องมีแบบ เขาเรียกอะไรโอ้ไม่ดีแล้วต่อไปนี้ไม่ทำชวนกันไปทำบุญดีกว่าเข้าใจเปล่า ไปไม่ไป
ไม่ไป
มันยังไงก็ไม่ไป
ครับ
อ่าอ่าอ่าไม่ไปก็ไม่ต้องโกรธกันถือว่าเขามา แก้ไขชดใช้เราจะได้แยกย้ายกันไปนี่ก็เป็นสายเลือดเขานะ
ตอนนี้มาเป็นสายเลือดและสายเลือดฆ่าสายเลือดแล้วหลวงตา
เหมือนก็อยู่ที่แม่เธอด้วยแหละ
เนาะ
แม่เขาตัดสินใจด้วย
ใช่ แม่เขาไม่อยากได้เหรอ
เขาเลิกกันค่ะ
เขาเลิกกัน
แล้วคนแรกหมอให้เอาออกค่ะ
คนแรกหมอยุติ
หมอให้ยุติ
คนแรกอ่ะ
คนแรกหมอยุติการตั้งครรภ์
การตั้งครรภ์ ค่ะ
หมอเป็นคนพูดต้องไปจัดการหมอ
จะเหลือแล้ว
หมอ
เดี๋ยวฟุตบอลไปอัดมันเลยหลวงตา
เตะนะ
อ่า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 เอาเป็นว่าเรื่องแล้วผ่านไปเริ่มชีวิตใหม่โชคดีมีความสุขไปได้
ครับ อย่าลืมกุ้งกับปลานะหลวงตา
กุ้งกับปลา
ครับ ซื้อสองคนหลวงตา
ดีมากไปได้
ครับหลวงตา มันควรจะเอาอะไรมากกว่าลูกบอลน่ะ
เอาอะไรอีกอะไม่ไหวแล้ว
เอาลองหนูถามดู
เออ
เผื่อได้
ได้พอได้
อยากได้อะไรล่ะลูก
ไม่ได้อยากถามเพื่อดูลองใจ
ลองใจ
แล้วอยากได้อะไรล่ะ ของเล่น
ใจถึงเหรอ
เดี๋ยวย่าจะให้
ใจถึงไหม
ให้ก็ให้อะไร
จักรยานหนึ่งคัน
ยายไม่เอาหรอก ขี่แล้วล้มมันเจ็บเปล่าๆ ไม่เอา
เอารถไหมลูก
เอารถดีกว่า
อืมเอามอเตอร์ไซค์หรือว่ารถเก๋ง
เอารถเก๋งมาใช้ไม่ขี่
อ๋อ
หาเขียน
รถเก๋งรถเก๋ง
ไปซื้อของเด็กเล่นมาตามนี้ bye bye ไปได้
ครับ ครับแต่ลูกบอลยังเอาอยู่นะหลวงตา
บอลยังไม่ทิ้งอ่า
ไม่ทิ้งครับ
สองคัน
เรียบร้อยไปได้
ย่าขอโทษนะย่าขอโทษนะ
ครับหลวงตา ไม่เป็นไร
ไหนๆก็มีน้ำใจ shake hand หน่อยดิ
เข้าทีแล้ว
shake hand หน่อย
เอาอีก
อื
ไอ้สายเลือด
ม
shake hand หน่อยขอเราอย่าได้โกรธกันอีกเลย
อืม
ขอเราอย่าได้มีเรื่องต่อกันอีกเลย shake hand หน่อยท่านแสดงน้ำใจเดี๋ยวจะตั้งใจบวชแล้วไง
ถ้าเชียงแฮนได้วันเพิ่มเหรอหลวงตา
ไม่เพิ่ม
นะ
เอาเป็นว่าแสดงน้ำใจไง
ครับ
คนเราต้องมีน้ำใจเนี่ย
เหรอ
ผิดแล้วขอโทษแล้วก็โอเคอ่ะ shake hand สบายใจ
เหรอ
อ่ะ shake hand ไป
อืมหลวงตา
สายเลือด
แต่หักคอจะได้มาจับแขนอ่ะ
เขาก็คืนให้แล้วไง
ขอโทษนะย่าขอโทษนะลูกนะ
ครับ เอารถมาแล้วกัน
ไปไป
เก่งนะเก่งเนาะ
ครับ
เอาเอาคนละคันใช่ไหมลูกโอเคโอเค
ธนาคารเรือบอลได้นะ
โอเคโอเคเดี๋ยวย่าจัดให้
ได้ส่งหนูไปเกิดนะ หนูจะบอก
อยากเป็นอะไรอยากเป็นอะไรย่าจะส่งไปเลย
อย่าเป็นอะไรใช่ไหม
อธิษฐาน ไป
อย่าเป็นนายก
เรียกเป็นนายก
โอเค เดี๋ยวย่าส่งเลย
ได้นายกอบต
ย่าอธิษฐานส่งเลย
นายก นายกสมาคม
นายกอบต
นายกอะไรนายกอะไร
ได้นายกอบต นายกอบต
ไม่เอาเอานายกนายกที่มันใหญ่
นายก
ไม่มันปวดหัวเยอะเกินไปนายกอบต
ที่สุดเลย โอ้ไม่เอา
ง่ายๆนอนสนตานอนตื่นเช้ามาก็เช็คนิดๆหน่อยๆมีฉลองงานเลี้ยงงานแต่งงานจริงอ่ะ
โอเค
อ๋อนายกอบตเหรอ
ใช่นายกอบตไม่ต้องทำอะไรถึง
โอเคโอเค เป็นทั้งสองคนเลยเหรอลูก
ใช่ไหมมีงานบวชงานแต่งงานเราหลวงตาเนาะถ้ากฐินผ้าป่า
จะเป็นทั้งสองคนเลยเหรอนายกอ่ะ
เวลาอำเภอ
แต่ อบตขึ้นไปรับซองแต่งตัวเท่ๆ
เน้นเน้นฉลอง
จ้าไม่ต้องคิดเยอะ
อันนายกทั้งสองเลยเหรอ
รถทั้งสอง
โอเคเดี๋ยวย่าอธิษฐานให้นะ
ครับโอเคนายกอบจ
ย่าขอโทษนะ
ไหนๆก็รถก็มีแล้วนะหลวงตาไม่ต้องลำบากขับไปสบายไปเรียนหนังสือก่อนแล้วเดี๋ยวได้รู้มาก็ไปสมัครอบจ จบเลยไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
โอเค
โอเคไปได้
อ่ะย่าขอกอดหน่อยนะโอเค ขอโทษนะ
ครับ ครับ
ย่าอธิษฐานให้เป็นนายกอบต
ครับ อบจจะนายกอย่างเดียวต้องใส่ไปด้วยอบจ
เน้นลำ
อืม
ไปได้
มันดีนะหลวงตาชีวิตไม่ต้องคิดอะไรมากมาย
อบตสบายสบาย
มา รอรับซอง ซองงานแต่งงานบวชไม่ใช่ซองอะไรหรอครับแล้วก็ไปเป็นประธานให้เขา
เราจะ เออ เออ
กล่าวขึ้นเวทีนิดๆหน่อยๆถ่ายรูป
หน้าที่หลักออกโชว์ตัว
ได้ครับ
ไปได้
ครับผม
บ๊ายบาย
ว้าถ้าได้เป็นทีนั่นดีนะลุงนะอบจ ผู้คนนับหน้าถือตาไงไปไหนก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติ
ขอให้สำเร็จไปได้
นะครับ ลาหลวงตาค่ะ
เออไปได้ รายต่อไปนางอะไร
นางกล้องรักษายศค่ะ
นางคล่องมีปัญหาอะไรจ๊ะ
ร่างกายไม่ดีค่ะ สุขภาพไม่ดี ปวดหลัง
สุขภาพร่างกายไม่ดีครับ
สุขภาพเป็นอะไรบ้าง
ปวด ปวดบ่าแล้วก็ปวดเอว
ปวดบ่าปวดคอปวดไหล่
ปวดเข่า
ปวดมากี่ปีแล้ว
พอตอนปีห้าสี่พ่อเสีย พ่อเยียกเข้าไป แล้วพ่อก็หัก หักน้ำเหลืองใส่ตา แล้วก็เจ็บมาตั้งแต่นั้นเนี่ย
อ่าหลายปีแล้วใช่ไหม
ปีห้าสี่หลายปีแล้ว สิบ สิบกว่าปีแล้ว
สิบกว่าปีแล้วผ่านมา
ค่ะ ค่ะ
อ้าว เรื่องของการงานการเงินดีไม่ดี
ไม่ดีเลยจับเจอ
ไม่ดีเลยบ้านกำลังจะมีปัญหาอีกหนี้สินมากมาย
ใช่
แล้วคนในครอบครัวมีปัญหาอะไร
มีปัญหาหลายอย่าง
หลายอย่างเกิดจากอะไรเคยไปทำแท้งหรือเปล่า
ค่ะ มัน มันตก มันหล่นเอง
มันหลุดเองกี่คน
จ้ะ สอง
ท่านเทวดาปัญหาชีวิตมากมายไม่เคยไปทำแท้งเลยเด็กๆหลุดเองทำให้ชีวิตเจอปัญหาหรือเปล่า
ท่านเอ๋ยเคยเอ่ยเคยขานหนา ถ้าเรามีชีวิตแหละครา หากมีเด็กเกี่ยวข้องหนาแหละท่านเอ๋ย ทั้งหลุดเองตายเองหรือกระไร ทั้งท่านใสทำแท้งนั่นแหละนะ ด้วยดวงวิญญาณเป็นดวงวิญญาณไม่ดีค่ะ พลังงานหนาอยู่กับเราทำให้ไม่ดีนั่นแหละ
ดวงวิญญาณพลังงานมีแต่ปัญหาอุปสรรคดวงวิญญาณมีพลังงานลบทำให้ชีวิตเราก็ลบไปด้วย
ใช่แล้วท่านเอ๋ย เพราะเขาเศร้าส้อยเลยนั่นแหละนะ เพราะเขายังทุกข์ทรมานนั่นแหละค่ะ ยังขอเสียงเรียกหนาให้ช่วยนั่นแหละเอ๋ย
อ้าวณเวลานี้ ต้องการให้เขาไปเกิดหรือยัง
ต้องการให้ไปเกิดค่ะ
ต้องการให้ไปเกิดแล้วจะทำอย่างไรได้บ้างท่านเทวดา
ต้องการให้ไปเกิดใช่ไหมแล
ใช่แล้ว
ไม่ยากแท้กันนั่นแหละหนอมาบวชรักษาศีลให้เด็กกันล่ะค่ะส่งเด็กไปเกิดหนาแหละท่านเอ๋ย
ทั้งหมดกี่วัน
เด็กสองคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ไม่ยากกันนั่นแหละหนาสามสิบวันนั่นแหละครับ
เอออีก
พร้อมไหมพร้อม
พร้อมค่ะอีกครั้งหนึ่งก็ตอนนั้นไปที่วัดพระธาตุแล้วก็ก็ขายกุมารเลยก็ซื้อมาแล้วก็ไม่ได้ตั้ง
อีกกี่วันนะ
มีกุมารด้วย
มันสูญแล้ว
กุมารด้วยหลวงพ่อ
ลืมลืมไป
กุมารกี่ดวง
ดวงเดียวไม่ไม่
อีกหนึ่งดวง
เออไม่รู้อย่าอยู่ไม่อยู่
ท่านเทวดายังมีกุมารหลงเหลืออยู่หรือเปล่า
ว่าแล้วนั่นนะสิถ้าไม่เอ่ยทีนั่นแหละนะเดี๋ยวชีวิตก็ไม่จบกันแหละครับมีกุมารอีกหนึ่งหนาใช่ไหมเล่าแล
อ้าว ต้องเป็นบวกเพิ่มไปอีกกี่วัน
อีกสิบวันแหละท่านเอ๋ยให้มันหมดเลยแล้วสินะอย่าเก็บไว้ไม่ดีกันแหละครับ
สี่สิบวันตามนี้
ค่ะ
พร้อมเลยใช่ไหม
พร้อมเลย
พร้อมเลยเด็กต้องการอะไรบ้างชื่ออะไรบ้าง
ชายและหญิงกันเล่าเอ๋ย
คนแรกไม่รู้ว่าผู้หญิงผู้ชายแต่ว่าคนที่สองนั้นผู้ชาย
ครับหลวงตา
ชายกี่คน
ใช้หมดเลย
สามชาย
ครับ
ปัญหาเยอะแยะเกี่ยวข้องใช่ไหม
ยอมรับเต็มประตูเลยครับ
ยอมรับเต็มประตู
ตั้งใจทำบุญให้ตลอดแต่ว่าไม่รู้เป็น
อ่า ทั้งเจ็บทั้งจนด้วยปัญหามีเรื่องของความวุ่นวายในบ้านอีก อ้าว ชื่ออะไรบอกมา
ชื่อเหรอครับหลวงตา
ใช่แล้ว
ชื่อ เอ บี ซี ก็ได้ครับ
A B C
ครับ
อ้าว กินอะไรบ้าง
กินครับหลวงตา
บอกมา
อยากกินพิซซ่า
พิซซ่า
ครับ
อะไรอีก
กินก๋วยเตี๋ยวครับ
ก๋วยเตี๋ยว
กินข้าวผัดกะเพรา
กะเพรา
ข้าวผัดก็ได้ครับไก่ย่างก็ได้ครับ
เออพอแล้ว พอแล้ว
พอแล้วเหรอที่ท่องมายังไม่หมดเลย
เอาอะไร
ไก่ เค เอฟ ซี
ไก่ย่างก็ไก่แล้วไง
ไม่ไม่แล้วมันย่างอันนี้มันทอด
อ๋ อย่างกับทอดคนละอย่างกัน
คนละอย่างกันย่างมันจะอยู่ข้างทาง
อ๋อ
อืมอืม
เค เอฟ ซีอยู่ในห้าง
ในห้างและนอกห้าง
นอกห้างไม่มีมันเป็นตลาดนัดไม่เหมือนกัน
ไก่ย่างนอกห้างไง
เอฟ ซี มันจะนุ่มกรอบมาหลอนตา
อืม
อ๋อเหรอ
เพราะข้างนอกมันจะแข็ง
อืม
มันจะไม่นุ่มกรอบ
อืม
อ้าว ตามนี้
พริกไทยอ่ะพริกไทยของ เอฟ ซี อ่ะมันฉุนจะหอมกว่าในตลาดตลาดมันขี้เหนียว
อ๋อ อ๋อ
สูไม่ได้สูไม่ได้ต้องสู เอฟ ซี
ต้องสูตร เค เอฟ ซี
ครับ
อ่า ตามนี้ เสื้อผ้าเอาอะไร
ครับครับเอาชุดเด็กฟุตบอลก็ได้หลวงตาครับ
บอกมา ฟุตบอลสามชุด
ครับ
ชุดฟุตบอลเด็กห้าถึงเจ็ดขวบ
ครับ
เอาฟุตบอลหรือเปล่า
เอาครับ
หนึ่งลูก
ได้ครับ
ปล่อยสัตว์
ไม่งงแงขอให้ได้ไก่ เค เอฟ ซี
ปล่อยสัตว์
ไก่ เค เอฟ ซี เนี่ยเขาต้องกินเป็นถังนะหลวงตา
อืม
โอเคโอเค
ถ้ากินเป็นชิ้นมาเรียกว่าไก่ตลาดถ้า เอฟ ซี มันต้องเป็นถังอะครับ
อ่าเขาบีเป็นเป็นอะไรว่าเป็นเป็นชุด
ถังถังถัง
ชุดเป็นชุดเอาเป็นถังถึงถังกระดาษตามนี้
ถังถัง เขาไม่เอากระดาษมาใส่นะหลวงตาถังเขาสวยสวยหลวงตาเห็นหรือเปล่ามันจะมีรูปไก่รูปตัวหนังสือด้วยถังอ่ะ
อ่าอ่า อ่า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  ไปดูเดี๋ยวบอกเขาเขารู้เองว่าเอามาถังหนึ่งถังไก่
ครับ
สามร้อยเก้าเก้า
อ้าวเรียบร้อยปล่อยสัตว์
ไปครับ
ปล่อยอะไร
ไปบ้านไหนฉีดตัวปลาหมอฉีดตัวพอแล้วครับ
หลายสิบหมอสิบ
ครับ
สังฆทาน
สามชุดครับ
ไหวไม่ไหว
ที่จริงนะ
ต้องไหวแต่ว่าแม่จนแม่จนแล้วนี่
ตอบเร็วๆใช่ไหม จน
จนแล้ว
อะไรล่ะ
อืม
เขาไม่มีเงินก็ต้องลดราคาลดจำ
เรารักษาแม่
เอาแม่มารอเวลาจนแล้วค่อยมาแต่ตอนรวยไม่มาแล้วแม่
แล้วแล้ว แล้วถ้าตอนรวยแม่มาแม่ไม่รู้ล่ะนี่เพิ่งเห็นนี่เพิ่งเห็น
แม่นี่
อ่ะ
ข่าวสายไปหน่อยเงินหมดไปแล้ว
เพิ่งเพิ่งเจอนี่พอเจอแล้วก็อธิษฐานหลวงพ่อเลยว่าให้ได้มา
ไม่บอกเขาจะว่าไม่มีตังค์
เอ๊ะ
อ้าวสังฆทานสามชุดเดี๋ยวไปจดไว้ว่าเดี๋ยวมี คนช่วยเหลือ จะได้ครบ จำนวนตามนี้
ครับ
ไปได้บ๊ายบาย
เสียความคนใต้หมดเลย
อ่ะไอ้กอดตี
เดี๋ยวบอกคนไทย
หนูอุตส่าห์บอกจะเลี้ยงไก่
ไอ้หลุดเองนะเว้ย
แม่
เค เอฟ ซี ไม่บอก
เออได้ก็ เอฟ ซี ได้
หลุดเองนะเว้ยไม่ได้ไปฆ่า
แม่ไม่ดูแลดีนี่มันถือโทษนะหลวงตา
อ๋อแม่ต้องตะมานเลยตอนนั้นแม่
อ๋อเหรอไม่เอาใจใส่เหรอ
ทำไมอ่ะแม่ทำงานเนี่ย
จน แม่จนตะมานหนักกันตอนนั้นอ่ะ
อื
เห็นป่ะ
มแม่
อ๋อก็ต้องเตรียมเงินหาให้ลูกกินด้วยอ๋อไปโทษเขาได้ไง
แม่จนมากเลย จะกินเนื้อหมูเดือนหนึ่งสักครั้งก็หาไม่ได้กินนะแม่ ตอนนั้นอ่ะจนมากเลย
นี่เห็นไหม
ใช่จะไม่อยากกินอะไรแม่ไม่ต้องพูดแล้วบอกว่าอย่าพูด
ลูกต้องเห็นใจ เออรวยรวยรวยขอให้ลูกให้พรแม่รวยนะ
เช้าไก่ เค เอฟ ซี มาขมนะแม่ยังบอกไม่มีตังค์อะไรเขา
เออได้ก็ เอฟ ซี ได้
เอาพูดความจริงไง เห็นใจกันหน่อย
อืม
อ่ะเดี๋ยว
ตาเกิดมาชาติเดียว ของกินแค่ถังเดียวเท่านั้นแหละกินแล้วไม่เกิด
เออ
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วหลวงตา
เออ
เข้าไปจัดเตรียมให้ตามนี้
จ้ะ
ไปได้
ครับ ไปก็ไปครับ
อะไรนะ
แต่อย่าลืมไก่ เค เอฟ ซี นะหลวง
ไก่เคเอฟซี
ได้ก็เอฟ
หนึ่งถังตามนี้
ซีได้
เห็นไหมแม่หนูใจใหญ่
เออ
เออ
ต้องแม่นะได้ทุกอย่างเลยนะ
จ้า ได้
นะ
แม่ใจดีตลอด
เอามี เอากอดกันหน่อยเด้
เออ
หลวงตาอีกแล้ว
แม่ไม่รู้แม่ก็สร้างโรงทานตลอด
ลูกรักลูกรัก
มาลงทานนะหนูได้กินไหมล่ะแม่ไม่ได้ให้หนูเนี่ย
แต่แม่ ไม่รู้ก็แม่อุทิศให้แล้วแม่ตั้งชื่อบุญมากับบุญมี
ไอ บุญมาบุญมีไม่เอาเขาเขา เอ บี ซี มาบุญมาบุญมี
แล้วก็แม่ไม่รู้นี่
ตายเองอย่าไปคิดอะไรมาก
ทำไมไม่หาย
ตายเองไม่ต้องคิดอะไรมากหรอก
เออเขาไม่ได้ฆ่าตาย
อืมแม่ทำงานหนัก
มีน้ำใจกันหน่อยเขาก็เสียใจอยู่แล้วไง
เสียใจมากเลย
เนี่ยแหละ
พอแล้วแม่ไม่ต้องลำพึงลำพายเลย พอแล้ว
อ่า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 
กอดหน่อย
อ้าวจะมุดลงไปทำไมล่ะแม่ มันจะออกเขาเห็น เนี่ยเขากอดอย่างนี้ พอแล้วนะแม่ไก่ เค เอฟ ซี หนึ่งครั้ง
เออแยก
ค่ะ
แยกย้ายกันไป
ครับ
บ๊ายบาย
บายแม่
จ้าบ๊ายบาย
ไม่ตายแล้วต่อไปเดี๋ยวเขาบวชให้ต่อไปไม่ตายง่ายแล้ว
แม่ไม่ตาย ใครตายไม่ตายหนูไม่ตายหรือแม่ไม่ตาย
ช่วยกัน
ขอให้ลูกไปเป็น
ช่วยกัน
เออ
เทพนะลูกนะ
สาธุ
ไป เค เอฟ ซี มาก่อนนะแม่
ได้ ก็เอฟเซีได้
อันนี้ก็ทวงได้ไก่ อ่าไปได้
ข้าหลวงตา ไปก่อนนะคะหลวงตา
ใช่ได้
ตาหลวงตานะคะ
ลายต่อไป